สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคนมื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนพาลงทงลงทาหาสู่ป้าอีกแล้วจ้าหน้าพี่อายนี่ นี่ เด้อจ้าเด้อ นี่โบกแล้วเด้อพี่น้องยายมา บ่ทันโบกแล้วนี่โบกแล้ว มาลุ้นเบิ่งสานี่สิหมานบ่ยายก็มาหา จับป้าอีกคือเก่าเลยจ้าท้องพวมมาเด้อจ้าเด้อ เท้า เออนี่ มาสิหมานบ่ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ย สูบยายมาบ่ทันนี่โบกก่อนนี่ โคกอีกคือเก่าซานี่เอาลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ตายลงแห้งอีกล่ะ หมดทุกคน ทีมงานเก่าเด้อจ้าเด้อนี่ทีมงานเก่า มื้อนี้ก็ มื้อนี้ก็ เป็น มื้อวันนั้นนี่คือเก่าเด้อจ้าเด้อนี่ นี่สูบป้าไปถาคนกรุงเทพคือเก่า นี่มามาเมื่อกี้เรามาพัดมาเมื่อยมาพัดหญ้าในกันเด้อนั่น มีดบัน มีดบานเบิ่นนะ ฮะ พูนพูนตัวใหญ่พี่น้องพี่น้องเห็นบ่ ยายก็ลงไปบ่ได้ดอก โอ้ยมีอยู่ เอา ให้พ่อบ่ล่ะทะ เห็นบ่ โอ้ย บ่เห็นซ้ำพี่น้อง โอ้ป้าหลายอยู่หังโอ้ยเป็นตาเมื่อยแท้น้อ
ใช่ งัดตัวนี้ น้ำตัวนั้นก่อน
โอ้ยมันลุกไปฝุ่นเหมือน
หายมีบ่ตัวใหญ่
มันมีอยู่ตัวใหญ่ฝุ่นมันเขาไปฝุ่น
เอาเอาคุมอยู่ตะท้องมีบ่ล่ะเฒ่าตัวใหญ่บ่
นี่
มันไปจะได้วะ
เออ
มันเรียนไปเหรอ
เอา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  ยก เอา เอาเจ้ายกขึ้นมาเบิ่งตัวใหญ่บ่
จับบ่ทันได้
หายจ่อย
ทางมันปล่อยมันก่อนปล่อยจะได้มันสิหาย
เออ เอาเอา เอาปลาดุกใหญ่น่ะเฒ่า ปอดปลาดุกตัวนี้พ่ออันนี้เลยพี่น้องตัวใหญ่ๆ พ่อพ่อลาบพ่อลาบ
นี่หอดเขาสูบ
เออ นั่นหลุดมือ
บัดค่อยๆก็หลุดโอ้ยมือบ่ได้บาย
อืม บายหำเจ้าของเบิ่งมันสิหมานบ่ เจ้ามันสิบ่อยู่เจ้ามันสิบ่ดีนออกไอ้เฮ้ยนี่พี่น้อง
คนหมาเนาะจับ
เหยียบเหยียบเหยียบเอาสองมือเท้าเอื้อนั่นปาดพี่น้องปาดตะทอกจับปลาสองมือเอื้อนั่นหมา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 น
โอ้บ่มีคนล้างปลาเด้อ
อือพุ่นพุ่นพุ่นเห็นบ่พี่น้อง เออ
หลายเด้อป้า
ปลาหลายอยู่มันมีหญ้า
โอ้บ่มีคนล้างปลาเลย
ว่าแต่ว่าถึงต้น
พี่น้องเอ้ย ยากอีหลีเนาะโอ้ดึง
หูหูหยังหูเอียนบ่หูหยังหูหอยบ่หอย นั่นแหม่
เอาเอาเอา เออเอาได้อยู่แล้วพุ่นละโอ้คุ้มบ่ได้ <laughs>
โอ้ยไม่
อ๋อ
นี่ นี่เริ่ม
เออแจ๋วแจ๋วแจ๋วนั่น แปดสิบปีแล้วจ้านั่น
กับน้องคนละหน่วย
เราแปดสิบปีแล้วลงมาจับป่าเนี่ยเขาเฉย เห็นบ่พี่น้องนี่แหละอีสานชีวิตบ้านเฮาต้องหากินเฒ่าๆก็หาเฒ่าๆสิแหละ
คู่หน่วยอีหลานแม่คู่แม่มาพี่
ปูนลุยกันมาอีกแล้วมาอีกแล้ว สมังมาอีกแล้วถือเกียวมาพร้อมบัดนี้เอาเอาเอา อีกแล้วปุ้ย มีตัวใหญ่ๆเนาะมือมือนี้ก็ตัวใหญ่คือเก่าโอ้ยพี่น้อง
ไปก่อยก็เว้น
ปื๊ดพี่น้อง นั่งเมื่อยกัน
แก้ว
เออเออ เห็นบ่
ตัวใหญ่อยู่
มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยล่ะพี่อ้ายนี่ปื๊ด
ที่จังบ่เอา
อุ้ย ได้ไปแล้วเข่งหนึ่งมีตัวใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ลุยต่อยังบ่ทันได้เครื่องสาอยู่ มันหกปะ ยังว่าป่านี่หายากอีหลีปีนี้เนาะพี่น้องสามันหก หากมีคันใดมีตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งติละพูนพูนพูนคุ้มเออคุ้มบ่ได้ ขนาดสั่งมาจากกรุงเทพอีกไรนี่พี่ชายใหญ่นี่เอ้ยเอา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  เอาโอ้ ตายเอาบ่ได้ซ้ำโอ้ย เอาโอ้ยโอ้คุ้มตัวเดียวมันจะได้อยู่ บาดบ่ได้ซ้ำ โอ้ย เอาถ้าบุญได้ดิเอายกยกอุ้ย เงินต้นนั้นยังเสียนแท้ ลุงลุงยังเสียนแท้นะวะ แต่พี่ใส่มันบ่เสียนเลยวะเอ้ยหมานหมานตัวใหญ่ๆ ป้าใหญ่ อุ้ยพี่น้อง เอ้ยเราจับได้ตัวใหญ่ๆแล้วก็เราบืนอยู่ทั้ง <laughs> ด่าเขาโอ้ยหมานหมาน เสียนเสียนเสียนแท้เลยวะ
ให้มาเข่งสองอันเพียงอันเดียว
อืม อืม
มันขอยางลงเก็บหัวมันจุจะจุจะอยู่ไหม
ได้บ่น้อย
ตัวซานี่ ซาเป็นโอ้ยจับเป็น ได้สองตัวเลยเห็นบ่นกอึ่งจับเป็นบ่นอนี่โพน
โพูดยกให้เขาถ่ายรูป
พันทองตัว เออมีแต่หน่วยเป็นทองหน่วยใหญ่ๆเออหน่วยเหลือง
เหลือง
กบ
กบก็มี
ไปงมจะจังไหนจังแม่นกบเขียวหรือกบดี <laughs> หมานหมานหมานกบดีแล้ววะ
ถ้าคุณเนี่ยจ้างบะไลมาเลย
เอินมานะ โอ้นี่นะบ่หอยนะบ่หนอม
เอินมาหยัง
นะบ่หนอมบ่หอยคู่นึงเลยนะ ปอดบ่หอยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหอย
เออ
แบ่งกันได้ด้วยเว้ย
เออ ขึ้นมาอีกละอุ้ยปลาสลิดสานี่ก็หลายคือกันเด้อพี่น้องเด้อ
มีแต่ลูกน้องเขาพ่อหยัง
เออ
ยังพ่อปูแล้วคือหยัง
น้องหมานที่แล้วตาทองอุ้ยตัวใหญ่ๆหมานหมาน เอ้ยเบิ่งใกล้ๆอ๋อนี่ อืม
มีแต่ปลาสลิดอย่างเดียวปลาคอปลาดุกในตัวเดียว
บัวปุ่งอึ๊บแน่ เอาหัวบัวอีปุ่งด้วยจ้าเด้อนี่เอาไปเฮ็ดหวานก็แซ่บแซ่บนี่สานี่เคยได้ซุปปี้เด้อจ้าหัวบัวหัวบัวป่อง นี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ ลอยเลยดิ เบิ่งทีละพี่น้องบ่ดึงบ่ลอยเห็นอยู่ไปเบิ่ง <laughs> สู้สู้เท่าสู้ <laughs> อีสานบ้านเฮาก็ทำมาหากินจังซี่แหละ นั่น
อยากไปอีกคน
เอาถั่วเทานั่นนั่นมามอง พี่ไอ้แล้วเอาเบื่อถึกอ๊บ อ๊บเอาหนูปึ๊บเออนั่น เออนั่นโอ้ปาดนม นมนมพี่ชายขึ้นคือคือนมใหญ่คือไม่ยิ่งเนาะ ได้อีกบ่เนาะเอาเอา อุ้ยเบิ่งอุ้ยอ้วนจนตันจุลูเลยนั่น ไปหาถึงไปหาเสียนล่ะไปหาเสียนล่ะนั่น นั่นเห็นบ่พี่น้อง
นั่นแหละพวกเจ้านั่งนั่นแหละ
หาอีกแล้ว เออนั่น อู้
คนนั่งอยู่ตั้งครึ่งกับ
<laughs>
ปาก
ทอ เออ
ปลาสลิด
เอามาขึ้นมาเถอะเอาขึ้นมาผาดขึ้นมา
จับปลาบ่เหลือเขาโตดอก มันหักมาเนี่ยบัว
อย่าอันนี้ตาหนู โอ้ยตาหนู เอาขึ้นมาให้เขาล่างเร็ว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 
เอาอีกก็ได้ สั่งปลา
ไปขึ้นมาละเออพุ่นเจ้า เออเอา เอาแบกน้ำ จับน้ำ อือพี่น้องเปิดมาถึก <laughs> <laughs> ปื๊ดเบิ่งเบิ่งเบิ่งคือตาพูนปื๊ดเฮีย มาจับเลยมาจับเลยปอด ตาท้องกระเบคือ บ่หอยนี่เนาะเสาอู้ยบ่ ปอดตาทอง เสา ตัวใหญ่ ปลาคอใหญ่นะเอ้าโยกขึ้นปื๊ดมีตัวใหญ่ๆ มีตัวใหญ่ๆ
เออทางขึ้นอยู่เนี่ย
ต้องห่อใบล่ะ
นั่นนั่น
ปื๊ด
ย่างไปย่างไปเลย ทางบ่ตี
พี่น้องปื๊ด
เออแนวแนวอยู่หันเลย เออนั่น
พี่น้องดื้อขึ้นมามาดูลูกแขก หรือ โอ้ปื๊ดตัวนี้
ไอ
นี่
เอามาทีละห้าห้าข้อไว้ทีละ
โอ้ย <laughs> เอาไปต้มนะเออ
ครับถือ
ได้หลายคือกันได้หลาย
หลาย
นี่หลายหลาย
ปิดหูมันดี
นี่ จบคลิปไปสู่ป้าไว้เพียงแค่นี้ด้วยจ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ใจยายด้วยดีเสมอมาแต่ยายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคนจุ๊บๆจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้ด้วยจ้า
เออใส่คู่กัน